สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนราศีสิงห์ทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าข้อความด่วนในเดือนกันยายนคืออะไร มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาต เช็คพลังงานคนราศีสิงห์นะคะ โห เกิดอะไรขึ้นกับคนราศีสิงห์คะ มันมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัว เกี่ยวกับ บางเรื่องที่แย่มากๆเลย ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ทำให้คุณรู้สึกดิ่งดาว คุณไม่ไหว คุณรู้สึกเศร้า แล้วคุณก็อาจจะบางคนน่ะ ยังจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ ตรงนั้นอยู่ นะคะ เรื่องราวนี้มันอาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์ หรือว่าใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่เป็นคนต่างชาติ นะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านาย เป็นคุณพ่อ หรือเป็นคนคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้มากๆ เช่นมีการทะเลาะกัน อืม กับเขาคนนี้ เขาอาจจะพูดจากับคุณไม่ดี เพราะว่าเขาอยู่ในจุดที่เหนือกว่าคุณ หรืออยู่ในจุดที่ เขารู้สึกว่าเขาจะทำอะไรก็ได้ พูดกับคุณไม่ดี แซะคุณ ดูถูกคุณ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าไม่มากพอ สิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นมาตลอด หรือมันรุนแรงขึ้นก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันเลยก็ได้ นะคะ ตาขอดูหน่อย จะขอขยายไปทีละใบเลยนะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ โอเค อืม อืม ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติ คุณบอกว่า เอ้ย คุณตา The Emperor ไม่ใช่คน แล้วมันมีเรื่องเงินขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่าง เช่น คุณไปลงทุนหุ้นสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับต่างประเทศ แล้วคุณรู้สึกว่า ไอ้หุ้นตัวเนี้ย มันต้องทำเงินให้กับฉันได้แน่นอน แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น อืม อันนี้เรื่องของเงินก่อนนะ เงินที่คุณคิดว่าคุณจะได้ มันควรจะได้ มันควรจะดีอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันอาจจะเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการของคุณที่ยังไม่ได้ศึกษาในรูปแบบที่มั่นใจก่อน หรือรู้ลึกก่อนก็ได้นะคะ ในกรณีต่อมา คนคนเนี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณ เขาอาจจะเป็นเจ้านาย หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือใครสักคนหนึ่งก็ได้ ที่ทำให้คุณตัดสินใจว่า เออ เนี่ย คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะ คุณอดทนมามากพอแล้วนะ กับอะไรบางอย่างอะ แล้วคุณก็ไม่ไหว แล้วคุณก็ระเบิด บุ้ม กลายเป็นโกโก้ครันช์นะคะ เช่น ตัดสินใจลาออก เพราะคนเนี้ย หรือตัดสินใจว่าจะพูดแล้วอะ อดทนมาเยอะละ ฉันก็เป็น เช่น เขาเป็นตำแหน่งเดียวกับคุณก่อนนะ คุณก็รู้สึกว่า เอ้ย เราก็กินเงินเดือนเหมือนกันน่ะ ฉันก็ควรจะพูดได้ อีกแบบหนึ่งก็คือเจ้านาย คุณรู้สึกไม่ไหวแล้วอะ คุณก็เลยตัดสินใจที่จะหางานใหม่นะคะ เพราะคุณอดทนมามากพอแล้ว ตอนเนี้ยถ้าคุณยังไม่ได้พูดอะไรกับเจ้านายนะ แต่คุณหางานใหม่แล้วนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเดี๋ยวหางานใหม่ก่อน ค่อยพูด กับอีกแบบนึง กับอีกแบบนึง เออ จริงๆอ่ะ คุณหางานใหม่ คุณนิ่งก่อน คุณหางานใหม่ให้ได้ก่อน แล้วคุณค่อยไป คุณค่อยพูด หรืออะไรประมาณนี้นะคะ อืม มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับงานกับเงินของคุณที่ตารู้สึก หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับบุคคลเนี่ยแหละ เนี่ย ที่อยู่ใน มีส่วนในชีวิตของคุณน่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องเงิน เออ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ตัดสินใจแล้ว เออ ไม่เอาแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้ว ทำแบบนี้อารมณ์มัน toxic ทุกวัน ไม่คุ้มกับเงินเดือนที่ได้ หรือไม่คุ้มกับสุขภาพที่ฉันได้เลย อะไรเงี้ย ก็เลยแบบตัดสินใจแบบเนี่ย จะไปแล้วนะ อืม นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ คราวนี้เรามาดูข้อความด่วนในเดือนกันยายน อืม คุณต้องเลือก คุณจะลาออกได้หรือยัง เดี๋ยวตาขอดู The Hierophant หน่อย เหมือนกับว่า ถ้าตอนเนี้ย คุณรออะไรอยู่ รอพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ นะคะ หรือรอวี่แวว อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณยังไม่ทำอะไร เช่น จะไปสมัครงานใหม่ คิดก่อน มันยังไม่สุดใช่ไหม มันต้องสุดกว่านี้ใช่ไหม อืม เขาบอกว่า ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยแล้วตอนนี้ ช่วยเหลือตัวเองก่อน หมายความว่า ไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ช่วยคุณนะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ คุณต้องเลือก เพื่อตัวเอง เพื่อสุขภาพตัวเอง เพื่อครอบครัวคุณ ถ้าคุณทำงานที่ไหน แล้วสุขภาพคุณพัง ไม่มีเวลาให้ครอบครัว มันอาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่ใช่เส้นทางนั้นก็ได้ เหมือนกับคุณอาจจะต้องในข้อความด่วนในเดือนกันยายนน่ะ คุณอาจจะต้องฮึบขึ้นมา ที่จะคิดและตัดสินใจบางอย่างแบบเฉียบขาดและมั่นใจ เช่น ถ้าสมมุติคุณลังเลอะ ว่า เออ คุณอยากจะแบบ ยกตัวอย่างนะคะ คุณอยากจะลาออกจากตรงนี้นะ แต่ครอบครัวคุณไม่เห็นด้วยแน่เลย อยู่ไปก่อนเถอะ เศรษฐกิจไม่ดีอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ไหวแล้วอะ มันใจมันไม่ไหวแล้วอะ กายมันก็จะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องมาบริหารใจตัวเองก่อน สมมุติถ้าคุณเป็นคนที่แบบ เออ อยากจะไปนะ อยากจะลาออกนะ แต่ทนอยู่ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ทนอยู่เพราะครอบครัวไม่ให้ออก แต่คุณอยากไปนะ ตาบอกเลยสุดท้ายคุณก็ต้องไป คุณไม่สามารถที่จะทำอะไร ก็แล้วแต่ ที่มันไม่ตรงกับจิตวิญญาณคุณน่ะ อะไรที่มันไม่อยากเป็น ไม่อยากอยู่ ไม่อยากทำ สุดท้ายมันต้องไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่า คุณไปขอพร อะไรบางอย่างอยู่เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้อ่ะ แต่ตอนเนี้ยหน้าที่ของคุณ เขาบอกหน้าที่ของคุณน่ะ คุณอาจจะต้องคิดดีก่อน หรือมั่นคงก่อน ด้วยใจคุณก่อน ถ้าคุณไปขอพรด้วยความแบบ เฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันอยากไปมากเลย ฉันอยากไปจากตรงนี้มากๆเลย เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะไปมากๆ มันแปลว่าในสายของกฎแรงดึงดูดอ่ะ ฉันยังไม่อยากไปตอนนี้ นั่นคือคำตอบ แต่ถ้าคุณอยากไป สิ่งที่คุณต้องแสดงออกมา พลังงานน่ะมัน มันตรงไปตรงมา ขอบคุณตรงนี้ไปก่อน วันเนี้ยยังอยู่ตรงเนี้ย คุณยังมีเงินอยู่ เขายังจ่ายเงินเดือนคุณ ใครที่ทำอะไรกับคุณไม่ดี ก็ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนักหรอกในชีวิตอะนะคะ เขาอาจจะมีปมบางอย่าง เขาถึงทำกับคุณไม่ดี แต่ว่าสิ่งที่คุณคิดกับตัวเองได้แค่ว่า คุณก็มีทางของคุณเหมือนกัน คุณก็ต้องเชื่อตรงนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อความด่วนของคุณเลยเนี่ย เขากำลังบอกว่าก่อนที่จะให้ใครมาช่วยเหลือคุณวันเนี้ย อยากให้คุณเคลียร์ใจตัวเองหรือควบคุมจิตใจตัวเองให้กลับมานิ่งให้ได้ก่อน เพราะว่าการที่คุณจะกลับมานิ่งมันหมายความว่าคุณจะมีสติมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะวางใจมากขึ้น อืม คราวนี้สมมุติว่า The Emperor คืออะไร หนึ่งดาบคือการเอาชนะมัน เนี่ย เอ่อ คุณบอกว่า คุณยังไม่อยากไปหรอก ตรงนี้เงินมันดี คุณรอเวลาให้บริษัทใหม่ เงินมันดีกว่านี้แล้วค่อยไป หรือเจ้านายคุณก็ได้นะ สัญญาว่าเออเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้นะ คุณรอให้เขาขึ้นก่อน ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวค่อยไป หรือมันอาจจะมีแบบนั้นก็ได้ หรือ คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างให้คุณคิดอะว่า เอ้ย อย่าไปยึดโยงกับความคิดเชิงลบของสังคมที่เขาบอกว่าอะไรที่ไม่ดีอะ อย่าไปยึดแล้วเอามามาใส่ใจตัวเองแล้วเอามาดึงดูด เหมือนกับที่ตาชอบพูดว่าคุณไปดูข่าวอะไรที่มันไม่ดีอะ กฎแรงดึงดูดมันยังไม่ทำงาน มันจะทำงานตอนที่คุณไป เก็บมันมาคิด อืม คราวนี้ ถ้าจะขอพร ขอพรด้วยจิตใจที่มั่นคง จิตใจที่มีแล้วนะคะ สิบถ้วย อืม อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณต้องเอาชนะ หนึ่งก็คือถ้าครอบครัวของคุณไม่ให้แบบ เออ ไม่ให้ออก ไม่ให้ไปอะไรเงี้ย คุณก็ต้องเอาชนะตรงนี้ให้ได้ หรือสอง ถ้าครอบครัวของคุณน่ะ พูดกับคุณไม่ดี อะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณก็ต้องเอาชนะเหมือนกัน คือ มันก็มีอยู่สองแบบนั่นแหละ เวลาที่คุณจะทำตามความฝัน เวลาที่คุณอยากจะได้อะไร คุณก็ต้องสู้ด้วยตัวเองเพื่อให้ได้มันมา ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติแบบไหนนะ การ meditation นั่งสมาธิ การ self talk การทำ vision board การเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะ อย่าไปปล่อยให้คนที่เขาเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาตัดสินแทนคุณ หรือคุณไปใช้ชีวิตเพื่อเขามากเกินไป คุณสมควรที่จะได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ในกรณีต่อมาถ้าคุณอยากจะออกจากอะไร คุณเลือกแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้น เช่น คุณอยากออกมาแต่คุณคิดว่าคุณออกไม่ได้ มันก็จะออกไม่ได้ บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติหรือความคิด มันไม่มีอะไรที่ไม่ได้ มันมีแต่สิ่งที่คุณบอกว่าไม่ได้ มันจะไม่ได้ ไม่งงนะทุกคน อืม มันเหมือนกับคุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ถ้าสมมุติบางคนรองานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ไหมอะ Justice อะ คุณต้องออกก่อน คุณถึงจะได้นะคะ ต้องตัดสินใจก่อนนะ อืม หรือบางคนอาจจะทำฟรีแลนซ์ก็ได้ The Fool อะ หรือไม่ก็ เอ้ย ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเริ่มต้นใหม่กับชีวิตก็ได้นะคะ คราวนี้มาดูข้อความด่วนอีกแถวหนึ่ง อุ๊ย สิบสี่ นาทีแล้วเหรอ อย่าไปคิดมาก อย่าไปรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า อย่าไปผิดหวังกับตัวเองมากนัก ถ้าสมมติคุณเคยคิดจะออกจากงาน แล้วคุณก็พับเก็บโปรเจกต์นี้ไปแล้ว เดี๋ยวความคิดเนี้ยมันจะกลับมาอีก เพื่อให้คุณคิดว่าคุณจะออกไม่ออก ในกรณีต่อมา การที่คุณจะเลือกอะไร คุณควรเลือกด้วยความรู้สึกของตัวเอง หรือคุณควรเลือกด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาตัดสินใจร่วมกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกตามตามไพ่นะ คราวนี้เขาบอกว่าถ้ามันคิดมากนักอะ อาจจะต้องวางมันลอง ลองวางมันลงดู แล้วก็ลองเริ่มต้นด้วยความรู้สึก เชื่อความรู้สึก สัญชาตญาณลึกๆของคุณมันบอกว่าอะไรนะคะ รวมถึงไพ่หกถ้วย ถ้าคุณรอให้ใครมาช่วยเหลือ จะมีไหมคะ หกถ้วยอะ ใครอยากกลับไปทำงานเก่าไหมเนี่ย เนี่ย ถ้าคุณรอให้ใครมาช่วยเหลือ อันดับแรกช่วยเหลือตัวเองก่อน หมายความว่าเปลี่ยนใจตัวเองให้มันเข้มแข็งก่อน แล้วเดี๋ยวคุณจะมีคนมา support สามถ้วย เพื่อนๆที่ดีๆ เพื่อนเก่าๆ หรือคนที่แนะนำงานใหม่กับคุณให้คุณไปสมัคร ก็ได้หมดเลย ถ้าเป็นเรื่องงาน แต่มองเห็นแต่เรื่องงานกับเรื่องคนเนี่ยแหละ อืม มันมีใครสักคนหนึ่งที่คิดว่าอยู่เหนือกว่าคุณนะนะ หรือบางคนอาจจะแบบตัดสินใจไปสมัครงานที่เป็นองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องงานลงลึกกันหน่อย เดือนกันยายนเป็นยังไงคนราศีสิงห์ ถึงเวลาที่ต้องคิดเรื่องการออกจากงานหรือไม่ก็ คุณสามารถดึงดูดงานได้นะ แต่ว่าจิตใจของคุณน่ะ มันต้องเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะรู้ตัวเองว่าคุณมี safe zone ยังไง เช่น ถ้าจะออก ลาออก แต่ยึดติด ยึดติดกับงานเงินจากงานประจำ คุณอาจจะต้องหางานให้ได้ก่อนแล้วค่อยออก อยู่กับความ toxic นั้นให้ได้ไปก่อน เปลี่ยนจากความ toxic มองเห็นแต่ความ toxic เป็นขอบคุณนะ เอาแค่เรื่องง่ายๆ คือคุณยังได้เงินเดือนอยู่ ขอบคุณบริษัทที่ให้เงินเดือนก็ได้นะคะ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะ ในเรื่องงานนะคะ หรือบางคนบอกว่า เอ้ย คุณตาไม่ได้ออกเลย ถ้าคุณรู้สึกผิดหวังกับอะไรอยู่ ตัวเอง ใคร ปลดปล่อยมันซะ มันสำคัญไหม ถ้ามันไม่สำคัญ อย่าไปเสียพลังงานกับมัน ถ้าคุณไม่ได้จะออกนะคะ คุณต้องเปลี่ยน energy ตัวเองก่อน ไปเพิ่มทักษะใหม่ๆดีกว่านะคะ คราวนี้มาดูเรื่องความรักหน่อย ใครก็ได้ค่ะ โอ้โห ถ้าคุณดิวอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ดิวอยู่กับคนเจ้าชู้นะคะ คุณคือคนที่เลือกเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องเลือก หรือคุณไม่เลือกก็ได้นะคะ ไพ่ก็บอกประมาณว่า กรณีบางคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ แต่ความสัมพันธ์นั้นน่ะ คุณเป็นตัวเลือกของเขา หรือเขาเป็นตัวเลือกของคุณ ก็จะอยู่กันแบบนี้ มันก็จะไม่ชัดเจนแบบนี้ ถ้าบางคนโสดเนี่ย อืม ก็ ระวังคนที่เขา เจ้าชู้อะ แล้วเขาจะแบบ มาจีบคุณหรือคุณจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาด้วย ดูให้ดีๆด้วยนะคะ ในกรณีของคนที่บอกว่าเฮ้ยคุณตามีคู่ คู่มันไม่เจ้าชู้หรอกอะไรแบบนี้นะ ถามว่าคนมีคู่เป็นยังไง แล้วคุณอยู่กันมานานแล้วนะ สำหรับคนมีคู่ที่อยู่กันมานานแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้ว่า มันจะมีความคิดบางอย่างที่ไม่ ไม่ลงรอยหรือว่า มันไม่ได้เป็นไปในเวเดียวกัน มันต้องมีการพูดคุยกันเยอะ นะคะ อืม มันอาจจะมีความงี่เง่าบางอย่าง ทะเลาะกันเรื่องงี่เง่าอะ เล็กๆน้อยๆอะ หรือแบบบางคนก็เก็บมันไว้อยู่ในใจไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะลองพูดดู ก็ได้ ถ้ามันติดอะไรที่มันติดอยู่ในใจพูดออกมา ต้องพูดอยู่ดีค่ะ อืม สุดท้ายนะ คราวนี้เรามาดูกันเรื่องเงิน เงินคนราศีสิงห์ อาจจะมีเงินจากช่องทางใหม่ๆ เงินของคุณมีอยู่แล้ว มีให้ใช้ มีเก็บไหมไม่รู้ แต่เงินของคุณมีให้ใช้ แล้วก็อาจจะมีการใช้เงินไปกับการเดินทาง ด้วย นะคะ หรือ คุณอาจจะไม่ค่อย ใช้เงินก็ได้นะ เออ ถ้าหกดาบไปเนี้ยเป็นการที่แบบ ก็เรื่อยๆ อืม เรื่อยๆ ใช้เรื่อยๆนะคะ ใช้โฟลว์ มีเงินไหมมี ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะจ๊ะ แต่ว่ามองเห็นว่าอาจจะมีใครที่แบบได้เงินจากการทำงานศิลปะ หรืองานศิลป์ของคุณด้วย ในอนาคตนะ มาดูบทสรุปกันหน่อยค่ะ อะไรที่มันเกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัวมันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแหละ ที่คุณไม่ทันตั้งตัว แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย นะคะ ในเดือนกันยายน แต่อย่าลืมว่า อะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มันกำลังจะชัดเจนละ หรือถ้ามันเหนื่อยใจเหนื่อยจิต ลำบากกาย รู้สึกทุกข์อะไร เดี๋ยวคุณจะได้เยียวยาตัวเอง แล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ อืม สิ่งนั้นมันอยู่กับคุณไม่นาน ไม่ว่าจะสิ่งไหนมันอยู่กับคุณไม่นาน อืม เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยกับการ เหนื่อยกับตัวเอง นะคะ ไม่ได้มองเห็นว่า สุดท้ายมันจะเป็นเรื่องแย่อะไรนะ คุณรับมือมันได้ดี คราวนี้ไพ่แนะนำคืออะไร อย่าไปยึดติดกับคนที่คุณรักมากนัก คุณอยากทำอะไรให้ยึดติดที่ตัวเอง อยากเริ่มอะไรทำ ไม่ต้องไปขอความเห็นมากนัก คุณต้องคิดว่าโลกนี้เข้าข้างฉัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ พยายามเลิกเกรงใจคนอื่น ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คราวนี้ไพ่ออราเคิลอยากบอกว่าอะไร หนึ่งใบ ว้าว มันจะเกิด การเฉลิมฉลองหรือข่าวดีบางอย่าง กำลังจะเกิดสิ่งดีๆ สิ่งที่มีความสุขกับคุณมายอมรับมันไป แต่ก่อนจะเกิดตรงนี้เนี่ย Moon Dance เนี่ย แต่ว่ามันต้องพังอะไรบางอย่างลงก่อน หรือมันอาจจะมีบางเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะ เงินที่มันไม่มั่นคง มันมั่นคงขึ้น คุณจะเห็นลู่ทางเอง คุณจะเห็นคำตอบเองในเดือนกันยายนนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีสิงห์ในเดือนกันยายนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ